สวัสดีค่ะ สายๆ แล้วเราจะมาเก็บมะม่วงกันค่ะ มะม่วงใกล้หมดแล้วจ้า มาลองกองแกงเนาะ มะม่วงก็ได้ นี่เราจะมาเก็บมะม่วงกันค่ะ มะม่วงมันก็สุกแล้ว ดากเหลืองแล้วจ้า เก็บไปดูแล้ว มันจะหมดแล้ว เก็บไปกินเจ้าของนี่ล่ะ มันบ่ได้พอสิขายดอก เก็บก่อนเด้อจ้า เก็บก่อน ต้นเดียวนี่อยู่หลังบ้านนี่ ต้นอยู่บ้านหนองตอนี่ มันก็พอได้กินอยู่เด้ล่ะ บักม่วง บ่ทันได้ใหญ่ปานใด ที่ไหนนะ เหลือบ่กี่หน่วยแล้ว เหลือไม่กี่ลูกแล้ว ต้นกล้วยก็ลมพายุมาก็พังหมด ตายหมดแล้ว นี่ก็คือเป็นหมะลองกองแกง นี่เฮาก็เก็บบักม่วงได้จักหน่วยเนาะนี่ พอได้กินเจ้าของ พอบ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะ ได้จักหน่วย สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยจ้า เหลืองแล้วจ้า หน่วยใหญ่เด้ค่ะ หน่วยส่ำฝ่ามือละไป หน่วยบักใหญ่เลยจ้า แต่พอได้กินเด้ บ่ได้ขาย เดี๋ยวเฮาก็จะเอาบ่ม ชึบ บ่มไว้แบบธรรมชาติ กดติดตามหน่อยเด้อค่ะเด้อ บ่ทันมีอิหยังให้ลงให้เบิ่งปานใดดอก ก็จะลงๆ แบบบ้านๆ ชีวิตวิถีแบบบ้านๆ ให้พี่น้องเบิ่งนิดๆ หน่อยๆ <laughs> สวัสดีจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่